ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่กินกระเจี๊ยบเขียวอยู่แล้วเป็นประจำ เพราะคุณกำลังกินหนึ่งในผักที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และดีต่อผู้สูงวัยมาก กระเจี๊ยบเขียวทำให้ระบบต่างๆทำงานได้อย่างสมดุล แข็งแรงขึ้น โดยที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่เคยกิน วันนี้อาจเป็นวันที่คุณอยากเริ่มเลยก็ได้ค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ ที่ทำตามได้จริงในวัยเกษียณค่ะ หลายคนรู้จักกระเจี๊ยบเขียวมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยรู้เลยว่า เมื่ออายุเพิ่มขึ้น ร่างกายของเรากลับตอบรับผักชนิดนี้ได้ดีเป็นพิเศษค่ะ เพราะผู้สูงวัยมักเจอปัญหาแบบเดียวกัน นั่นก็คือลำไส้ทำงานช้าลง ระบบย่อยอาหารอ่อนแรง ขับถ่ายยากขึ้น หัวใจเหนื่อยง่ายกว่าเดิม และผิวก็แห้งขึ้นตามวัยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กระเจี๊ยบมีคุณสมบัติที่ช่วยประคองระบบเหล่านี้ให้กลับมาทำงานแบบราบรื่นขึ้นได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพาอาหารเสริมราคาแพงเลยค่ะ เพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะในกระเจี๊ยบเขียวนั้นเต็มไปด้วยใยอาหารแบบพิเศษ วิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ร่างกายของผู้สูงวัยต้องการมากเมื่ออายุเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราจะค่อยๆพาไปรู้จักทีละอย่างนะคะว่า ผักพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาแบบนี้จะช่วยดูแลร่างกายของเราได้อย่างไรบ้าง ผู้สูงวัยหลายคนเล่าว่าช่วงหลังมานี้ขับถ่ายยากขึ้น ท้องอืดง่าย หรือกินนิดเดียวก็แน่นท้อง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ เพราะเมื่อระบบย่อยอ่อนแรงลง ลำไส้จะเคลื่อนตัวช้าลงตามวัย กระเจี๊ยบเขียวมีใยอาหารชนิดพิเศษที่เรียกว่าเมือก ที่ช่วยเคลือบผนังลำไส้ทำให้กากอาหารเคลื่อนตัวดีขึ้น ลดการเสียดสี และช่วยให้ลำไส้ทำงานอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ผู้สูงวัยจำนวนมากบอกเหมือนกันว่า แค่เริ่มกินวันละ 2-3 ฝัก รู้สึกเบาท้อง หลับสบายขึ้น เพราะไม่จุกเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งสำหรับคนวัยนี้ถือว่าเป็นความสบายตัวที่ดีมากๆเลยค่ะ หลายคนยังบอกอีกว่า เดินแป๊บเดียวก็เหนื่อย ใจสั่นง่าย หรือพอไปตรวจสุขภาพก็พบว่าน้ำตาลสูงขึ้น ทั้งที่ก็กินแบบเดิมทุกอย่าง นี่เป็นสัญญาณว่าหัวใจและหลอดเลือดเริ่มไวต่ออาหารมากขึ้นค่ะ กระเจี๊ยบเขียวช่วยได้ เพราะเมือกของมันมีใยอาหารชนิดที่ละลายในน้ำ ซึ่งจะค่อยๆชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้ระดับพลังงานนิ่งขึ้น ไม่วูบง่ายเหมือนตอนกินข้าวขาวหรือขนมหวานๆค่ะ แถมยังมีแพคตินและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดไขมันไม่ดี และลดการอักเสบในผนังหลอดเลือด ทำให้หัวใจทำงานสบายขึ้น แบบที่ไม่ต้องพึ่งพาอาหารเสริมราคาแพงเลยนะคะ พอเข้าสู่วัยเกษียณ หลายคนเริ่มรู้สึกว่าเป็นหวัดง่าย แพ้หายช้า หรือรู้สึกอ่อนแรงบ่อยขึ้น เพราะภูมิคุ้มกันค่อยๆ ลดลงตามธรรมชาติ กระเจี๊ยบเขียวมีวิตามินซีและโฟเลตที่ช่วยให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดขาวได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นด่านสำคัญในการป้องกันเชื้อโรค นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในกระเจี๊ยบเขียวยังช่วยลดการอักเสบเรื้อรัง ทำให้ผู้สูงวัยรู้สึกสดชื่น เบาสบาย และก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ หลายคนบอกว่าตื่นมาแล้วรู้สึกสดใส ไม่เพลียเหมือนเดิม นี่คือสัญญาณดีๆของภูมิคุ้มกันที่ค่อยๆ แข็งแรงขึ้น จากอาหารพื้นบ้านธรรมดาๆอย่างกระเจี๊ยบเขียวนี่เองค่ะ ผู้สูงวัยหลายคนบอกว่าพออายุมากขึ้น ผิวก็จะบางลง แห้งง่าย แล้วก็คล้ำง่ายกว่าเดิม แม้ว่าจะทาครีมแล้วก็ยังรู้สึกว่าผิวไม่ชุ่มชื้นเหมือนเมื่อก่อน นั่นเพราะตามวัย ผิวเราจะสูญเสียความสามารถในการกักเก็บน้ำและการสร้างคอลลาเจนที่น้อยลงค่ะ กระเจี๊ยบเขียวมีวิตามินซีและวิตามินเอในระดับที่ร่างกายต้องการพอดี ทั้งสองอย่างนี้ช่วยเรื่องผิวโดยตรงเลยค่ะ วิตามินซีช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวดูฟูขึ้น ส่วนวิตามินเอช่วยเร่งการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวดูเรียบและใสขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เมือกของกระเจี๊ยบเขียวยังมีคุณสมบัติช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมาก ผู้สูงวัยหลายคนสังเกตว่าผิวไม่แห้งลอกง่ายเหมือนเมื่อก่อน โดยเฉพาะคนที่ดื่มน้ำน้อย กระเจี๊ยบเขียวช่วยได้มากจริงๆค่ะ และที่น่าสนใจคือบางคนลองต้มกระเจี๊ยบเขียวแล้วนำน้ำเมือกใสๆมาพอกผิวประมาณ 5-10 นาที ผิวจะรู้สึกนุ่มขึ้นทันที คล้ายกับการมาร์กธรรมชาติแบบปลอดภัย เหมาะกับผู้สูงวัยที่แพ้ง่ายด้วยค่ะ กระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมล่ะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อยากกลับมาดูแลตัวเองกันบ้างแล้วหรือยังคะ ถ้าหากว่าใช่ ลองพิมพ์ประโยคนี้ไว้ใต้คลิปเพื่อยืนยันกับตัวเองนะคะว่า วันนี้ฉันจะดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิม หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วเวลาไปตลาดควรเลือกแบบไหนถึงจะได้สารอาหารครบ ให้เลือกฝักที่อ่อนนะคะ เพราะกระเจี๊ยบที่อ่อนจะมีเมือกเยอะกว่า ใยอาหารอ่อนกว่า และก็ย่อยง่าย ช่วยหล่อลื่นลำไส้ ลดการอักเสบ และทำให้ขับถ่ายคล่อง โดยที่ไม่ระคายเคืองท้อง เหมาะกับผู้สูงวัยมากที่สุดเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆตอนเลือกซื้อ คือฝักต้องสีเขียวสด ผิวเรียบ เนียน ไม่มีตุ่มหรือรอยขรุขระ ไม่เหลือง ไม่ช้ำ เวลากดเบาๆแล้วต้องรู้สึกว่าแน่น ไม่นิ่ม แบบนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่ากรอบแน่นอน ปลายฝักก็ต้องเรียวยาวไม่หักง่าย เลือกฝักขนาดกลางๆ มีเหลี่ยมชัด เนื้อจะแน่นกรอบและให้สารอาหารครบค่ะ และให้หลีกเลี่ยงฝักที่มีจุดดำ รอยช้ำ หรือเหี่ยวงอ เพราะเป็นสัญญาณว่าฝักเริ่มเสื่อมคุณภาพและสารอาหารก็ลดลงค่ะ มาถึงวิธีกินกันบ้างนะคะ เบสิกที่สุดเชื่อว่าหลายคนใช้วิธีการต้มทั้งฝักด้วยไฟอ่อนๆ วิธีนี้จะช่วยให้ไม่สูญเสียวิตามินจากความร้อนสูง เหมาะมากสำหรับผู้สูงวัยที่มีปัญหาท้องผูกหรือท้องอืดง่ายค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่ฮอตฮิตมากๆ คือกระเจี๊ยบดองน้ำผึ้ง กินวันละ1ช้อนเล็ก ช่วยให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น ขับถ่ายง่ายในตอนเช้า และยังช่วยลดอาการกระเพาะแสบหรือลดกรดได้ดีมากเช่นกันค่ะ แต่ถ้าต้องการเมนูที่หลากหลายขึ้น และก็ยังได้ประโยชน์อยู่ ลองเมนูเหล่านี้ดูนะคะ แกงเลียงกระเจี๊ยบเขียว รสเบา ย่อยง่าย ได้ทั้งไฟเบอร์และความอุ่นท้อง เมนูต้มยำไก่ใส่กระเจี๊ยบ เมือกจะช่วยให้ซุปข้นนิดๆ ดื่มง่ายและก็ไม่เผ็ดจัดจนเกินไปสำหรับผู้สูงวัยค่ะ หรือจะเป็นเมนูแกงจืดกระเจี๊ยบเขียวใส่หมูสับ เมนูยอดฮิตที่ช่วยเพิ่มโปรตีนแบบย่อยง่าย เหมาะมากสำหรับคนที่ฟันไม่แข็งแรง เมนูกระเจี๊ยบเขียวผัดไข่คั่วไฟอ่อน ใช้น้ำมันน้อยๆ ผัดเบาๆให้เมือกยังอยู่ ช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้น แล้วก็กินง่ายขึ้นค่ะ หรือจะเป็นกระเจี๊ยบผัดหมูสับใบโหระพาแบบสุขภาพ ใช้หมูสับมันน้อยและไฟอ่อน ก็เพิ่มกลิ่นหอมและโปรตีน แต่ก็ยังคงสารสำคัญของกระเจี๊ยบได้ครบค่ะ เมนูเยอะมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าหัวใจสำคัญคือการปรุงด้วยไฟอ่อนถึงปานกลาง และก็ไม่ทอด เพราะความร้อนสูงจะทำลายเมือกและวิตามินที่เราต้องการมากที่สุดค่ะ กระเจี๊ยบเขียวกิน 2-5 ฝักต่อวันเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ที่สำคัญกว่าคือความต่อเนื่อง เพื่อให้ร่างกายได้รับใยอาหารและสารบำรุงอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะส่งผลดีต่อระดับน้ำตาลในเลือด และระบบขับถ่ายในระยะยาวค่ะ และแม้ว่ากระเจี๊ยบเขียวจะเป็นผักที่ดีต่อสุขภาพ แต่ผู้สูงวัยบางกลุ่มอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงโดยไม่รู้ตัวค่ะ สำหรับคนที่มีประวัตินิ่วในไตหรือเคยมีภาวะนิ่วมาก่อน ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะกระเจี๊ยบมีออกซาเลตที่อาจสะสมได้เมื่อกินบ่อยหรือกินมากเกินไปค่ะ ส่วนผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด ควรระวังเพราะว่ากระเจี๊ยบเขียวมีวิตามินเค ซึ่งอาจไปรบกวนฤทธิ์ยาได้ค่ะ ผู้สูงวัยบางคนที่ระบบย่อยอาจไวเป็นพิเศษ ถ้ากินกระเจี๊ยบดิบหรือกินในปริมาณที่มาก อาจรู้สึกท้องอืดหรือไม่สบายท้องได้นะคะ ควรปรุงให้สุกดีและเริ่มจากปริมาณน้อยๆ เพื่อดูว่าร่างกายตอบรับยังไงก่อนค่ะ สุดท้าย หากคุณมีโรคประจำตัวหรือใช้ยาต่อเนื่อง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเพิ่มกระเจี๊ยบในปริมาณมากเป็นประจำ เพื่อให้กินได้อย่างสบายใจและก็ปลอดภัยที่สุดค่ะ บางครั้งสุขภาพที่ดีของผู้สูงวัยไม่ได้มาจากของที่มีราคาแพงเลยนะคะ แต่มาจากสิ่งเล็กๆที่เรากินเข้าไปในทุกวัน และกระเจี๊ยบเขียวก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ราคาแค่หลักสิบ แต่ช่วยให้ลำไส้ทำงานอย่างสม่ำเสมอ เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ทำให้ร่างกายค่อยๆแข็งแรงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งสำคัญไม่ใช่การกินเยอะ แต่คือการกินอย่างพอดีและสม่ำเสมอ และถ้าคุณมีโรคประจำตัวอย่างนิ่ว หรือว่าใช้ยาละลายลิ่มเลือด ก็แค่เลือกกินอย่างเหมาะสม หรือปรึกษาแพทย์ก่อน ไม่ต้องกังวลไปนะคะ สุขภาพที่ดีเริ่มได้จากการที่รู้เท่าทันตัวเองค่ะ ท้ายที่สุดขอให้กระเจี๊ยบเขียวฝักเล็กๆนี้ เป็นเพื่อนดูแลสุขภาพให้คุณในทุกๆวันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้คนที่คุณรักได้ดูแลตัวเองไปพร้อมกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องดีๆที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังอีกแน่นอนค่ะ